สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาสและทรงเปิดศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานทหารดอนเมืองถึงยังท่าอากาศยานนราธิวาสตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส โดยมีกองทหารเกียรติยศแม่ทัพภาคที่สี่ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้าผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าผู้อำนวยการท่าอากาศยานนราธิวาสข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆจิตอาสาและประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาสและศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาส ซึ่งจังหวัดนราธิวาสได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้จัดสร้างเสาหลักเมืองและศาลหลักเมืองประจำจังหวัดบริเวณลานวัฒนธรรมศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่หนึ่งเนื่องในโอกาสครบหนึ่งร้อยปีที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อเมืองนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคลของจังหวัดนราธิวาสและบ้านเมืองรวมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทรงพระสุหร่ายทรงเจิมแผ่นยันทรงม้วนแผ่นยันทรงสวมแหวนนพรัตน์ที่ม้วนแผ่นยันแล้วพระราชทานคืนให้แก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่ออัญเชิญไปยังศาลหลักเมือง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าภายในศาลหลักเมือง เสด็จขึ้นเกยแล้วทรงบรรจุแผ่นยันลงที่หัวเม็ดทรงมันแล้วทรงสวมยอดหัวทรงมันที่ยอดเสาศาลหลักเมืองทรงพระสุรายทรงเจิมทรงปิดทองทรงผูกผ้าสีชมพูทรงคล้องพวงมาลัยเสาหลักเมือง เสร็จแล้วเสด็จลงจากเกยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศาลหลักเมือง เสาหลักเมืองทำจากไม้สองชนิดคือต้นไม้สักทองจากจังหวัดแพร่อายุประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามปีมีขนาดเหมาะสม ตามจดหมายเหตุศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ความสูงตั้งแต่พื้นดินขึ้นไปถึงปลาย สองร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ความยาวตั้งแต่พื้นดินลงไปใต้ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร และต้นไม้ราชพฤกษ์จากในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อสอดไส้แกนไม้ลงในแกนกลางไม้สักทองซึ่งมีพิธีพุทธาภิเษกและอัญเชิญเสาหลักเมืองมาประดิษฐานตามโบราณราชประเพณีเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาสออกแบบโดยสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรและสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนราธิวาส เป็นศาลหลักเมืองจัตุรมุขทรงปราสาทยอดเจดีย์เก้ายอดตัวอาคารเป็นหินอ่อนแกะสลักมีประตูเข้าออกทั้งสี่ทิศตั้งอยู่บนฐานประทักษิณสี่เหลี่ยมย่อมุมความสูงจากฐานถึงยอด ยี่สิบ เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบหก เมตร ภายในเป็นฝ้าเพดานแปดเหลี่ยมมีภาพจิตรกรรมจักรราศีโคจรรอบเสาหลักเมืองล้อมรอบด้วยภาพเขียนสีเทวดาประจำทิศทั้งแปด นอกจากนี้ทางจังหวัดยังได้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณศาลหลักเมืองให้มีความโดดเด่นสวยงาม โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จซึ่งต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องด้วยความจงรักภักดี ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่ถนนศูนย์ราชการหมู่ที่แปดตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสมีข้าราชการและราษฎรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่แห่งนี้สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติงบประมาณให้จังหวัดนราธิวาสดำเนินการก่อสร้าง มีลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กแบบจัตุรมุขความสูงสี่ชั้นออกแบบการก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามเป็นอัตลักษณ์โดดเด่นเพื่อรองรับการพัฒนาเมืองและการขยายตัวของส่วนราชการในส่วนภูมิภาคเนื่องจากอาคารศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังเก่ามีพื้นที่ใช้สอยไม่เพียงพอและมีส่วนราชการอีกหลายส่วนราชการที่ยังไม่มีสถานที่ปฏิบัติราชการเป็นการถาวรยังต้องเช่าอาคารสถานที่ของภาคเอกชนและตั้งอยู่ห่างจากตัวศูนย์ราชการ อีกทั้งเพื่อความสะดวกในการรักษาความปลอดภัยให้กับข้าราชการและบุคลากรภาครัฐรวมถึงทรัพย์สินของทางราชการเนื่องจากในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบ โดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเสร็จเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชนแล้ว จังหวัดนราธิวาสเดิมชื่อมะนารอซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อเป็นนราธิวาสหมายถึงที่อยู่อันยิ่งใหญ่ของประชาชนปัจจุบันแบ่งการปกครองออกเป็น สิบสาม อำเภอและเป็นที่ตั้งของพระตำหนักทักษิณราชนิเวศซึ่งเป็นที่ประทับแรมในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคใต้ โอกาสนี้ทรงปลูกต้นตะเคียนชันตาแมวซึ่งเป็นต้นไม้ที่จังหวัดนราธิวาสได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด การเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสในครั้งนี้มีราษฎรจากจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ที่เคยได้รับพระราชทานความช่วยเหลือเดินทางมาเพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยความจงรักภักดี ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบอาหารฮาลาลพระราชทานแก่ราษฎรและมีกองแพทย์หลวงร่วมกับหน่วยแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสให้การดูแลราษฎรด้วย เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีหลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งถึงยังท่าอากาศยานนราธิวาสเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร โดยมีกองทหารเกียรติยศข้าราชการทหารตำรวจจิตอาสาและประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จซึ่งประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสต่างปลื้มปิติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนราธิวาส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายประสานไตรรัตน์วรกุลประธานกรรมการแผนกวิศวกรรมศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและรองศาสตราจารย์อนุกันอิสราเสนาณอยุธยากรรมการและเลขานุการแผนกวิศวกรรมศาสตร์นำนายณัฐตู้จินดาผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอก สาขาวัสดุศาสตร์และวิศวกรรมวัสดุ ที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา และได้สำเร็จการศึกษาดังกล่าวแล้ว เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เขตพระนคร ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้ที่เคารพเลื่อมใส ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นประจำทุกเดือน ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่ พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน ประสูติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริพระชนษา เก้าสิบเอ็ด ปี ตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์และประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ ทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทย ทรงพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ร้อยแก้วร้อยกรอง มีผลงานที่ทรงพระนิพนธ์มากมาย ทรงสร้างและประทานพระอุปถัมภ์แก่วัด สำนักเรียนพระปริยัติธรรม มหาวิทยาลัย โรงเรียน โรงพยาบาล และสถานศึกษาต่างๆ เป็นจำนวนมาก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ บันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ